การที่เรามีสติ จะทำให้เราสามารถ ดำเนินชีวิต ทั้งทางพฤติกรรมจิตใจและปัญญาให้เป็นไปในทางที่ดีงามได้ ยกตัวอย่างเช่นในด้านพฤติกรรม เมื่อบุคคลจะกระทำการใดๆก็ตาม อย่างที่ยกตัวอย่างไปตอนต้นว่าถ้าขาดสติกิเลสมันก็จะสั่งการให้ดำเนินเป็นไป เมื่อจะหยิบอะไรกิน กิเลสตัณหาก็จะล่อหลอกเราว่ากินอันนี้สิอร่อยนะ แล้วเราก็เผลอทำตามนี่เรียกว่าขาดสติ แต่เมื่อเราขาดสติทำตามกิเลสตัณหาสิ่งที่เราได้เป็นรางวัลกลับกลายเป็นความสุข แปลกนะ คือพอทำตามตัณหาปุ๊บมันได้ความสุข เราก็เลยติดใจแล้วถูกกิเลสตัณหาหลอก มาตลอดสังสารวัฏนี้ เพราะทำตามตัณหาแล้วได้สุข พอฝืนตัณหามันเลยไม่สุข จริงไหมโยม สมมติว่ามีอาหารสองอย่างให้เลือกระหว่างอาหารอร่อย ที่ไม่ดีต่อสุขภาพกับอาหารที่ดีต่อสุขภาพซึ่งมักจะไม่ค่อยอร่อย เราจะเลือกอันไหน ถ้าเราเลือกอันที่อร่อยหยิบกินปั๊บความสุขเกิดทันที แล้วมักจะเป็นสุขที่มี intensity สูงมีความเข้มข้นรุนแรง แต่ประเดี๋ยวประดาว ในขณะที่อาหารสุขภาพนั้นเนี่ยมักจะไม่ให้ความสุขที่เข้มข้นเท่ากับสุขที่ได้จากตัณหา แต่ผลที่ได้มันจะมาในรูปของประโยชน์ในระยะยาว ก็คือการมีสุขภาพดีการไม่เจ็บป่วย ปัญหาของชีวิตเราก็คือเราจะเลือกอะไรระหว่างสุขที่เข้มข้น ระยะสั้นประเดี๋ยวประดาว กับประโยชน์ในระยะยาวที่ไม่สุข เข้มข้นนัก มันคือสองทางเลือกที่เกิดขึ้นแทบจะทุกขณะในชีวิตของเรา นาฬิกาปลุกดังจะเลือกอันไหน ระหว่างนอนต่อสบายทันทีหรือลุกขึ้นได้ประโยชน์ระยะยาว กินอาหารจะกินอาหารมีประโยชน์หรือกินอาหารที่ได้ความสุขทันทีระยะสั้น ถ้ามีเวลาว่าง เราจะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเพื่อเปิดดูอะไร จะดูเพื่อให้ได้ความสุขระยะสั้นหรือดูเพื่อให้ได้ประโยชน์ระยะยาว เด็กนักเรียนมีเวลาจะหยิบหนังสือมาอ่านหรือจะเล่นเกม ถ้าเล่นเกมสนุกทันทีระยะสั้นถ้านั่งอ่านหนังสือได้ประโยชน์ระยะยาว เพราะฉะนั้นทุกขณะในชีวิตของเราเนี่ยมันเลือกทางสองแพร่งนี้อยู่ตลอดเวลา ไอ้กระบวนการเลือกตรงนี้แหละ ต้องอาศัยสติและปัญญา สติคือตัวเปิดประตูให้ปัญญาทำงาน ปัญญาคือตัวที่จะมาพิจารณาว่าฉันไม่เอากับตัณหานะฉันจะเอาประโยชน์ แล้วเมื่อมีปัญญาอย่างนี้สิ่งที่ต้องทำงานต่ออีกคือกำลังของจิต ถ้าจิตไม่มีกำลังแม้รู้ทั้งรู้ว่าดีแต่ไม่ทำโยมเคยเป็นไหม รู้ทั้งรู้ว่าต้องตื่นแต่มันไม่มีกำลังที่จะดึงตัวให้ตื่นนอนต่อก็ได้ นั่งเจริญกรรมฐานอยู่รู้ทั้งรู้แหละต้องกำหนดอารมณ์กรรมฐานแต่เบื่อไม่กำหนด รู้ทั้งรู้ว่าต้องทำปัญญามาบอกแล้วนะรู้ด้วยนะรู้ตัวเลยนะว่าปัญญาบอกแล้วนะแต่ไม่มีแรงทำตั้งใจแล้วแหละวันนี้จะออกกำลังกาย รู้ด้วยว่าดียังไง แต่อย่าเลยไม่ทำดีกว่า รู้นะเข้าพรรษาจะงดเหล้าไม่เอาไม่กินหรอกรู้ด้วยว่าโทษของการกินเหล้ามีอะไรบ้าง แต่เพื่อนชวนเอาหน่อยนะเอาก็เอากำลังของใจที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถรักษาตนปกครองตนควบคุมตนให้เป็นไปในทางที่ปัญญาบอกว่าดี อันนี้ก็ต้องฝึกเหมือนกันเรียกว่ากำลังของจิต เทคนิคเทอมอาจจะใช้คำว่าสมาธิ เพราะฉะนั้นสติสมาธิปัญญาจึงต้องทำงานควบคู่กัน สติเป็นตัวเปิดทางให้ปัญญาทำงานปัญญาทำงานเพื่อจะตัดสินว่าควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรเมื่อรู้ว่าควรทำอะไรกำลังของสมาธิต้องส่งเสริมให้เราสามารถดำเนินหรือทำสิ่งนั้นได้อย่างต่อเนื่องจนบรรลุตามจุดหมายที่ต้องการ มีทั้งความเพียรมีทั้งความมุ่งมั่นมีทั้งความจดจ่อ อยู่ในระหว่างการกระทำนั้นถ้าขาดความเพียรขาดความจดจ่อใจก็จะไม่สามารถรักษาสภาวะตามที่ปัญญาบอกว่าควรทำให้ลุล่วงได้ ยกตัวอย่างเช่นผู้ปฏิบัติเจริญกรรมฐานอยู่สติเป็นตัวเปิดทางให้กำหนดอารมณ์กรรมฐานปัญญาพิจารณาว่าในขณะนั้นควรทำอะไรไม่ควรคิดฟุ้งซ่านควรจะกำหนดอยู่ที่อารมณ์กรรมฐานผู้ปฏิบัติก็ตั้งใจกำหนดอารมณ์กรรมฐานในขณะนั้นต้องมีกำลังของสมาธิ ช่วยประคองให้ผู้ปฏิบัติสามารถกำหนดอารมณ์กรรมฐานได้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง แต่ถ้าแม้มีสติเปิดทางมาให้แล้วแต่กำลังสมาธิอ่อนก็อาจจะกำหนดได้แป๊บเดียวเสร็จแล้วก็หมดความเพียร คลายจากการกำหนดอารมณ์กรรมฐานปล่อยใจให้ไปคิดฟุ้งปล่อยใจให้ซึมเศร้า อย่างนี้ก็ทำให้กำลังของสติที่เริ่มต้นมาหมดกำลังลง โอกาสที่จะมีกำลังสติต่อเนื่องเกิดปัญญาไปจนถึงขั้นเกิดวิปัสสนาญาณก็เลยไปไม่ถึง งั้นผู้ปฏิบัติก็จะต้องฝึกอย่างนี้ซ้ำๆพลาดก็เริ่มใหม่เผลอก็เริ่มใหม่ ยิ่งเราไปคิดเสียดายอดีตโอ้เมื่อกี้ตอนเช้านั่งแล้วมันง่วงจังเลยไม่ดีเลยหรือว่าเออเผลออีกแล้วหงุดหงิดตัวเองจังไอ้ตอนเผลอแล้วหงุดหงิดตัวเองอ่ะก็กลายเป็นอกุศลซ้ำซ้อนเข้าไปอีก รู้ก็สักแต่ว่ารู้รู้ว่าเมื่อกี้เผลอก็ดีแล้วที่รู้ว่าเผลอตอนที่รู้ว่าเผลอตอนนั้นอ่ะไม่เผลอ เพราะฉะนั้นการรู้ว่าเผลอนี่ดี จะได้ตั้งต้นใหม่เริ่มใหม่